ด นี่มาแม่
เราไม่ได้ว่างั้น
รับเราได้เราได้ครับเราได้
เป็นเรื่องบังเอิญ
มันมีการอะไรให้เปิดบ้างวะไอ้เหี้ย
โอ้ยได้วิ่งด้วยโอ้ยกระแตกร้อยสัตว์
รอขายเลย
ขายดีครับรออะไร
<laughs> เชี่ยเปิดกล่องมาได้นักเตะสแต็กเก้าสามว่ะ
เจอ ฉันโตโซ่
ใครวะไหนขอดูหน่อยดิ
อะไรกัน ถึง มา
เชี่ย กูได้โกมาเว้ยเจนกูขายต่อมึงปะ
เออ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 ไม่เอาครับ
เชี่ย จะปิดไมค์อ่ะ เจนปิดไมค์ด้วยไอ้สัตว์
ปิดและควาย
ยัง
ปิดแล้วมึงก็ปิดของมึง
ยังไมฟีฟ่าเออหายแล้วมึงเพิ่งปิดเมื่อกี้หรือจะเถียง
ปิดแล้ว กูปิดตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ไม่มึงเพิ่งปิดเมื่อกี้หรือจะเถียง
กูปิดตั้งนานนะครับกูปิดกูปิดตั้งนานแล้วกูปิดตั้งนานแล้ว
มึงมึงมึงเพิ่งปิดเมื่อกี้
กูปิดตั้งนานแล้วเฮ้ย
<laughs> โอเคโอเค ปิดนานแล้วก็ปิดนานแล้วครับ
มึงเท่ไหร่ฮะ Let's get โอ้ยเชี่ยไม่ล้มไม่ล้ม
โอ้โหสัญญาณมาบอกถึงจะแพ้แล้วเดี๋ยวโดนกูยิงแค่นั้นแหละ
เออไหนวันนั้น
โดนกูแน
เรื่องบังเอิญ่ ความกันจบเอาเดียงแห้งเอา ใจเหตุการณ์ครั้งนั้น
เอายังเอายังพร้อมยัง
ใจไม่ได้ถึงเวลาของฉันก็รักกันว่าเท่าไหร่เรื่องเรื่องนี้เฟ้อฟัน
พร้อมยัง มึงร้องหน่อนะไอ้สัส โอ้
รักนี้ไม่ดี
<laughs> เป็นไรอ่ะ นักเตะเป็นไรทำไมบุบางจัง
นี่คือไม่อื่นฉันก็คงไม่ฟื้นแต่ก็ลองทำรถถังบ้างไอ้สัตว์
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะทำตามทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอะทำไม่ได้ว่างั้น
เออ
กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอกโอ้เบียดงี้ฟ้าเออจ้าสวย
อะไรยังไม่ท้อ
นี่ซัดไกลเลยหนึ่งศูนย์
ให้กูให้ครับ
ไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวมึงอ้าง
ก็ก็กูให้ก็กูให้ก็กูให้ไง
ไม่เกี่ยว
จะไหมกูให้ครับ
โอเคโอเค
เจอรถถังกูไอ้สัตว์
โอเคครับโอเคครับ โอ้โหเอฟเฟมันยิงดีว่ะเฮีย สวยสวย
ก็สุดท้ายที่ได้เจอเธอ
เจอเธอเจอเธอไหนอะ
เออเจอความสัมพันธ์มันจบเรานั้นไม่อยากแหงเอา
คือมึงโดนยิงลูกเดียวมึงเพี้ยนเลยเหรอ
แล้วมาคุยอะไรอ่ะ แน่สิแกนี่ โดนกูครับแค่นั้นแหละ
เอาดี อุ้ย อุ้ย
อุ้ยคุยอะไร
เฮ้ย
อุ้ยคุยอะไร
อ้าว
อุ้ย
อุ้ยคุยเลยอ่ะ
ยิงเอาโง่ควายกระจอกไม่ได้เก่งหรอก
หนึ่งศูนย์
เออเออก็หนึ่งศูนย์ไงแต่ก็ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ดีแต่
ไม่มีครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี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 
กูดีกว่า แต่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 กูดีกว่ายิงสองศูนย์แล้วแบบว่า
เสียงเป็นไรอ่ะไอ้เหี้ย
ออกเกมอะไรอย่างเงี้ย
เสียงเป็นไร
ยิงสองศูนย์ออกเกมอะไรอ่ะเออคืออะไรหรอ คืออะไรหรออือ
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
อือ
คือบอกอยู่เกมมีปัญหาเกมมีปัญหาไอ้เหี้ย เอายิงแล้วล้ำหน้าครับล้ำหน้าโอ้โหไม่ต้องเซฟก็ได้เมื่อกี้ปล่อยเข้าให้หน่อยก็ดีนะ
เออแล้วไม่ปล่อยอ่ะเซฟใหม่อ่ะ
มันเซฟเอง
เออ
สัตว์จะยกมือบ้างนะโอ้ย
โง่
โอ้ย โอ้ย
ลังฉัน
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่ล้ำหน้านะ
ครับผมยิงเข้าเปล่า อ๋อไม่เข้าอีกไอ้สัส
ยิงเข้ามาเปล่า
ได้ อ่ะจริงเลยแล้วกัน
เอาจริงเลยละกัน โอ้โหเชี่ยแม่งเอาจริงว่ะ ทำไมไหนรถถังไว้เจน
ไม่มีจบไหม
อ๋อโอเค เชี่ยเกือบได้บอลไอ้สัส ล้ำหน้าครับจาน
เออเป้า
เฮ้ยเออสวย ไป ปับปุ๊บปุ๊บ ไม่ไปหรอกเอ้ยล็อกดึงหลังก่อน โอ้ย แบบเพื่อนมันไม่วิ่งไงเพื่อนไม่รู้จะส่งใคร มา
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้ เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
ตรงนี้ต้องยิงนะเออสวย โกบอก
รับไม่รับไม่
อ่าปะไว้อ่ะ เฮ้ย
แหวกครับจังหวะนี้
ยังไงครับยังไม่ยิงนะจังหวะนี้อะไรขอบคุณครับ
มาดิไอสัตว์โอ้โห
มาดิ
กองหลังกูยิงแค่นั้นแหละ
โอเคโอเค
ม้วนฟึบ
แต่บอลยาวไปนะลูกนี้
มาละตำนานกู ตำนานอีกทีโอ้โหโดนเบียด
เฮ้ย เออสวยไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปุ๊บเอ้ยเชยวิ่งช้าไปละ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงยิงไกล
มาดิ
สองศูนย์
สองศูนย์ที่อะไร เลยเลยสองหนึ่งครับ
จึ๊บโอ้ย ขอบคุณครับ
ผม
โอเค ปอกบา โอ้ย โอ้ โอ้โหเจ็บเลย เจมทำนักเตะกูเจ็บอะทำไงอะ
ทำใจ
ทำใจ ปาดิ กูได้กูได้ครับ มาเพื่อนส่ง สุดท้ายก็รับกลับมา โอ้โหเป้แม่งบางว่ะ โอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย สองหนึ่งแล้วมั้ง
สองหนึ่งแล้วดูทรงไอ้เหี้ย คือว่าสองหนึ่งแล้วดูทรงไอ้เหี้ย
ถ้าแม่งเซฟได้นะโวยเลย
<laughs> เซฟไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยสองหนึ่งแล้วเย็ดแม่
เฮ้ยเอาบอกบาร์ดีกว่าตบโปรดกู
เย็ด บอกมา ดีเยดักกุลบา โอ้เจนเชย ทรงเยอะจัดไอ้สัตว์
เฮ้ย อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่น่าถอยเลยสัตว์ ถอยเป็นเหตุสังเกตได้
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
มีทั้งเวลา
เฮ้ยชิ้นนี้รู้เยอะนะไอ้สัตว์
แล้วมาคุยอะไรอ่ะ
ไม่จะหัวร้อนเลยอ่ะ กูไม่พลาดอีกแน่ไอ้สัตว์รอบเนี้ย เอ้ากูนึกว่ากูได้บอล
เลยนะครับว่า
โอ้
เฮ้ย
ว้าวว้าว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หวย
ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะไอ้สัตว์
อะไรกูบอกว่าวไอ้ควายเอออะไรเหรอหูหรือเป็นอะไรฮะ
อ๋อ ฟาว ส่งขึ้นบนดิบนโลกนะ
เรื่องของกูครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย เคลียร์ก่อนเดี๋ยวคุกขีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนไม่ใช่หรอ
วันนี้ครับกองหลังสามารถ
เฮ้ยมัน ตามหลักแล้วบอลต้องอยู่เออต้องอยู่อย่างนี้ใช่ใช่ เฮ้ยเนมามันไม่ใช่ละมันเล่นอย่างนี้มันไม่ใช่ละ เอาบอลให้เขาเฉยเลยงง what the fuck งง อืมเปิดทีมไปก่อนเลยไอ้เหี้ย อันตรายอย่าเล่นหน้าโก
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
เฮ้ยกรรมการแม่งจะให้ฟางเดียวเลยเกินไปละ
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ ลูกนี้
โหล้ำหน้าสวย
ยากจริงนะครับแต่ธงยกขึ้นมาแล้วครับ ก็ยิ้มออกเลยครับตอนแรกพวกเขาอาจจะคิดว่า
เฮ้ย
ยกขึ้นมาเลยครับ
ไม่มีคนเลย
และช่วงนี้มาคัสแรชฟอร์ดครับพาบอลสปีดหนีตัวประกบไปแล้วครับ
เฮ้ยมันจะเอาอีกแล้วไอ้สัตว์
และลูกนี้ยิงเล้ยครับ
โอ ย น่าตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ยลุ้นชิบหาย เปิดมาลูกนี้เอาไม่ใช่
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ ต้องชมเลยครับว่าเป็นการเข้าสกัดที่ยอดเยี่ยมนะครับ สกัดได้เป๊ะเลยครับไม่ว่าจะลูกแต่มุมก็ตาม
โอ้โหสามตัว
เสียบอลไปแล้วครับ
แม่งมาอย่างไวเลย
วันนี้มาคิยอสก็สกัดหนักเลยครับ ผ่านไปแล้ว แปดสิบสี่ นาทีครับเข้าสู่ หก นาทีสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยโอ้โหดูดิเล่นอะไรอ่ะ
ตลอดแล้วนะครับตอนนี้ เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้ครับ แม่ประสานและได้ลุ้นประตูครับเอาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ
ไม่เสียว
เหี้ย เสียวจริงไอ้เหี้ย เอาเอาเอาเชี่ยเลยเมื่อกี้นึกว่าบอลไม่หลุดไอ้สัสกดสไลด์รอเลย โอ้โห